ใช่ครับนี่เป็นกระถินเทพาล็อตสุดท้ายของปีนี้แล้วครับเพราะว่าเม็ดอื่นนะครับมันเริ่มฝ่อหมดแล้วแล้วก็ดำหมดแล้วต้นนี้เป็นต้นที่เพิ่งแก่ที่หลังเขาเราก็จะตัดลงมาแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับเก็บเม็ดเอาไว้เพาะเพื่อที่จะมีต้นกล้าขายทั้งปีนะครับแต่แผนเดิมนะครับสองต้นนี้จะต้องไม่โดนตัดนะครับเพราะว่ามันอยู่ขอบขอบริมๆครับเขามีโอกาสที่ต้นเขาจะโตแล้วก็ใช้ไม้ได้ดีแต่ว่าเขาดันไปบังแผงโซลาร์เซลล์ครับเราก็เลยตัดสินใจตัดทิ้งนะครับแต่ต้นเขาก็ได้ไม้หน้าแปดนะครับเราก็จะเอาไม้เขาไปใช้ด้วยเดี๋ยวทิดวันแปรรูปให้ดูครับ แล้วก็ใครที่สนใจเมล็ดนะครับทิดวันก็ยังมีชุดนี้แหละครับมีปักตะกร้าไว้ให้หรือว่าใครที่สนใจก็ทักได้นะครับส่วนคลิปวิธีการเพาะนะครับทิดวันปักหมุดเอาไว้บนๆแล้วครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับมาดูกันว่าต้นกระถินเทพาอายุห้าปีเนี่ยผ่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง สวัสดีครับ